กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ brawl stars และแน่นอนว่าอยู่ที่ replay แน่นอนว่าผมขึ้น หนึ่งพัน ถ้วยอีกหนึ่งตัวนั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวของโรซ่านั่นเองนะ บอกเลยว่าโรซ่าวิธีการเล่นไม่ยากเลย แม่งแค่ไปอยู่ในพุ่ม กดอุปกรณ์เสริมแค่นั้นแหละ อยู่ <laughs> อยู่ แพ้ก็ไม่เป็นไร อืม เล่นใหม่แค่นั้นเอง ง่ายๆเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งบอกเลยว่าในด้านการเก็บถ้วยเนี่ย อ่า เราอาจจะไม่ได้แบบ อ่า ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าเราเน้นเก็บถ้วยไง เออ เอาแค่ หนึ่ง สอง สาม อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ สอง สาม สี่ อะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าเป็นแบบเดี่ยวนะ ถ้าแบบคู่เนี่ยก็จะต่างออกไปนิดหน่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าผมก็ได้ทำให้ตัวของโรซ่าขึ้นพันถ้วยได้เป็นที่สำเร็จนั่นเองนะ เออ จริงๆแล้วโรซ่าเนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะ อืม อาจจะมีแพ้บ้างนะ เออ มีพวกกวนส้นตีนบ้างบางที เออ ที่มาขัด ขัด ขัดทาง ทางเดินเราอะ เออ แต่ว่ามันก็สามารถขึ้นได้จริงๆนั่นเองนะครับ แล้วเป็นตัวที่ด่านเนี่ยมันเหมาะมากนั่นเองนะครับในการเล่น อืม เพราะว่าโรซ่ามันค่อนข้างอึดประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมที่สามารถ อ่า เปิดแมป เปิดแมปทำให้เห็นว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนั่นเองนะ มันเลยตายยากประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผม โอเค ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะ เออ ให้ดูคร่าวๆ อืม สวยๆ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกันนะครับผม